Vlog นี้นะครับเราจะพาไปใช้งาน Mootion เอ ไอ ออกแบบท่าทางต่างๆ แล้วนำไปสร้างเป็นตัวละครเคลื่อนไหวแบบนี้ จากการพิมพ์ข้อความ หรือจะสร้างเป็นวิดีโอก็ทำได้ง่ายๆ และใช้งานได้ฟรี ติดตามชมได้ใน vlog นี้เลยครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมารู้จักกับ Mootion เอ ไอ ที่สามารถสร้าง ทรี ดี Motion ได้ด้วยข้อความนั่นเอง อ่า Mootion เนี่ยมีฟีเจอร์เด่นๆอยู่ สาม ฟีเจอร์นะครับ ก็คือ Text to Motion หรือว่าการพิมพ์ข้อความนะครับ แล้วก็จะสร้างเป็น ทรี ดี Motion หรือว่าเป็นตัวหุ่น Rigging ที่เคลื่อนไหวตามที่เราต้องการนะครับจากข้อความ ฟีเจอร์ต่อมานะครับจะเป็น Motion to Video นะครับ หรือการเปลี่ยน Motion ที่เราสร้างออกมาเนี่ยให้กลายเป็นวิดีโอนะครับ แล้วเคลื่อนไหวรูปแบบเดียวกับ motion ที่เราสร้างเลยนะครับ ต่อมาก็คือ Video to Motion นะครับ การที่เราถ่ายวิดีโอตัวเราออกมานะครับ แล้วก็สร้างเป็นไฟล์ motion นั่นเองอ่าแต่ว่าฟีเจอร์นี้ยังเป็น coming soon อยู่นะครับ หรือพูดง่ายก็คือกำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหานะครับ ก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้กันด้วยนะครับ
สำหรับใครที่ต้องการทำงานวิดีโอโฆษณา Storyboard Production เราคิดและถ่ายทำงานโฆษณามาแล้วมากมายหลากหลายกลุ่มสินค้า ทั้งวิดีโอแนวนอน วิดีโอแนวตั้ง วิดีโอเพลงสำหรับงานวิดีโอโฆษณา หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Line Official at storyboard co th ค่ะ
อย่างที่เรารู้กันนะครับ การสร้าง ทรี ดี Motion เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยทำได้ค่อนข้างยากนะครับ เราสามารถทำได้ทั้ง Motion Capture หรือว่าทำได้ทั้งบนโปรแกรม ทรี ดี Motion เลยนะครับ อ่า Motion Capture เนี่ยเราก็ต้องตั้งกล้องล้อมรอบหลายตัวเลย แล้วก็ใช้อุปกรณ์ Tracking ร่างกายนะครับ จนออกมาเป็น Motion ที่เคลื่อนไหวบนโปรแกรมนะครับ หรือว่าถ้าเราทำแบบ Manual เนี่ยก็คือขยับ Rigging บนโปรแกรม ทรี ดี เลยนะครับผม อ่า ก็ค่อนข้างใช้เวลาเนาะ แล้วก็มือใหม่เนี่ยแน่นอนว่าต้องใช้ความรู้ค่อนข้างสูงนะครับในการสร้าง แต่ว่าวันนี้ เอ ไอ อย่าง Mootion เนี่ยก็สามารถสร้าง ทรี ดี Model ออกมาตามจินตนาการที่เราคิดได้แล้วนะครับผม ถึงยังไม่สามารถสร้างแบบรายละเอียดที่เราต้องการได้เยอะมากนะครับ แต่ก็เป็นอีกหนึ่ง เอ ไอ ที่น่าสนใจนะครับผม อันดับแรกนะครับให้เพื่อนเข้ามาที่เว็บไซต์ mootion dot com นะครับผม ซึ่งคอนเซปต์ของ Mootion เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ Simple Fast แล้วก็ Fun นะครับผม คือความเรียบง่าย การใช้งานง่ายนั่นเองนะครับผม แล้วก็การสร้าง ทรี ดี Motion ออกมาด้วยความรวดเร็วนะครับผม แล้วก็ Fun ก็คือความสนุกในการสร้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่คาแรคเตอร์ต่างๆ หรือว่าการออกแบบท่าทางโดยความคิดสร้างสรรค์ของเรานะครับ ซึ่งรายละเอียดการใช้งานของ Mootion นะครับผม เราสามารถใช้งานฟรีได้ ซึ่งเราก็ใช้งานแบบฟรีให้เพื่อนดูกันก่อนนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ ให้กดไปที่ Create in Discord เลยครับ อ่า เพื่อนๆก็สามารถล็อกอินผ่านบัญชี Discord ได้เลยนะ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้าต่าง Discord แล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนเข้ามาเลือกที่ Trade Creation นะครับผมจะมีตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ สามารถเลือกอันไหนก็ได้นะครับ เพื่อใช้งานบอทในการสร้าง ทรี ดี Motion นั่นเอง ตรงนี้ก็จะมีให้ดูนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเขา generate ท่าทางอะไรออกไปบ้าง โอเค เดี๋ยวเรามาลองสร้าง ทรี ดี Motion กันดีกว่านะครับ ให้เรากดมาที่เครื่องหมายบวกตรงช่องข้อความนี้นะครับ จากนั้นกดไปที่ ใช้แอป เราเลือกมาที่ slash motion เลยนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนพิมพ์ prompt หรือว่าการเคลื่อนไหวที่เราต้องการได้เลยเนาะ โอเคครับ มากันที่ prompt แรกนะครับ ซึ่ง prompt เนี่ยก็จะใส่แบบ basic เลยนะครับ running เลยธรรมดาเลยนะครับ โอเคครับ running เลยนะครับ ส่วนตรงเนี้ยจะเป็น character นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็น bot bot ก็คือเหมือนตัวหุ่นยนต์ตัว rigging นะครับในโปรแกรม ทรี ดี Model ต่างๆนะครับ ตัวละครอื่นๆก็จะมี Santa อัศวิน แล้วก็จะมี Goofy นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นอะไรเดี๋ยวผมต้องลองดูนะครับ ก็จะมีแมวแล้วก็จะมีอาคารินะครับ ก็จะเป็นตัวละครสไตล์แบบแอนิเมชันญี่ปุ่นนะครับ ที่ขึ้นมาหน้าเว็บไซต์นั่นเอง ก็ผมจะสร้าง character เป็น bot ก่อนแล้วกันเนาะ แบบตรงนี้ in place เลือก to นะครับ อ่า โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้ไม่ถึง ยี่สิบ วิเลย ก็สร้างมาแล้ว เป็น running เดี๋ยวผมจะลองสร้างอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เป็น running เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะใส่ character ลงไปนะครับ เป็น cat นะครับ ตอนนี้เราก็ได้โมเดล cat ที่กำลังวิ่งอยู่แล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นคลิปแมววิ่งแล้ว เป็นไง ใช้ได้นะผมว่า คือผมสร้างตัวละครแบบนี้ใช้เวลา ยี่สิบ วิ <laughs> ถือว่าแบบสุดยอดนะ เอาจริง นี่ถ้าเพื่อนๆจะดูแยกนะครับ ผมสามารถกดไปที่ เอ็ม ทู ได้นะครับ ก็คืออันนี้ด้านซ้ายก็จะเป็น เอ็ม หนึ่ง กับด้านขวาก็จะเป็น เอ็ม สอง นะครับ ถ้าผมกด เอ็ม สอง ตรงนี้เขาก็จะเด้งไปที่วิดีโอให้ดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์ เอฟ บี เอ็กซ์ ได้นะครับ ก็เป็นไฟล์ ทรี ดี Motion เนี่ยเอาไปปรับแต่งในโปรแกรม ทรี ดี อื่นๆได้เลยนะครับ อย่างเช่น Blender อะไรเงี้ย เราก็สามารถดาวน์โหลดตรงนี้ไป Import ในโปรแกรมได้นะครับ ไปใช้งานต่อได้นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับท่าทาง basic อ่ะตอนนี้เราจะเริ่ม Advanced ขึ้นนิดนึงนะครับ โอเค prompt ต่อมาผมก็จะเอามาเป็น Dancing Like Michael Jackson นะครับ character เนี่ยผมจะเลือกเป็นอัศวินแล้วกันนะครับ ก็ลองสร้างดู มาดูผลลัพธ์กันนะครับ ว่าจะเต้นได้เหมือน Michael Jackson จริงหรือเปล่านะครับ เฮ้ยคล้ายนะ <laughs> มีมี moonwalk ด้วยนะครับ ถือว่ารู้เรื่องนะครับสำหรับ prompt นี้ <laughs> โอเคครับ มากันที่ prompt ถัดไปนะครับ ผมจะลองให้ตัวละครแบบทำท่า backflip นะครับ หรือว่าการตีลังกากลับหลัง อ่าพิมพ์ว่า backflip นะครับ แล้วก็ character เราเลือกเป็น groovy นะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยลองใช้นะครับว่าเป็นตัวไหน โอเคครับ ก็เราได้ตัว groovy มาแล้วนะครับผมก็คล้ายๆ เหมือนตัวต้นไม้นะครับ I am good หรือเปล่านะมาดูกันนะครับว่าจะ backflip ได้จริงไหมปึ๊บ อืมโห โค้งมาอย่างหล่อ ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> นี่มี มีตีลังกาข้างหน้าด้วยนะครับ <laughs> เผื่อผมแบบไม่ถูกใจมั้งเนี่ย ต่อมานะครับก็ลองสลับสลับกันบ้างนะครับ ก็ลองเป็น prompt แบบ basic นะครับ อย่างเช่นคำว่า clapping นะครับ ตบมือธรรมดา จริงๆผมอยากจะลอง character ด้วยแหละเนาะก็เลยเน้นการใส่ prompt ธรรมดาไปดูก่อนนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นตัวละครที่ตบมือนะครับ หรือว่า clap ที่เราพิมพ์ลงไปนั่นเองนะครับ อีกตัวก็จะเป็น Santa Jumping นะครับ อ่านี่ก็จะแปลกๆนิดนึง อาจจะต้องลอง prompt ใหม่นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมสร้าง Jumping Santa ออกมาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าเหมือนโมเดลเนี่ยจะกระโดดแปลกๆนะครับผม อ่ะ ซึ่งตอนนี้ผมไปหาข้อมูลมาก็คือขึ้นอยู่กับ in place นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยว่า in place เนี่ย true กับ false ต่างกันยังไงนะครับ in place false จะทำให้ตัวละครเนี่ยเคลื่อนไหวไปตามภาพเลยนะครับ in place true นะครับ อย่างเช่นการกระโดดเนี่ย คือโมเดลเขาก็กระโดดแหละ แต่ว่าพอตัวมันอยู่กับที่แล้ว back เป็นสีดำเนี่ย อ่า มันไม่รู้ความสูงความต่ำนะครับ เหมาะกับการที่เราเนี่ยต้องการเอาโมเดลเนี่ยแค่ท่าทางเฉยๆ แล้วก็ไปปรับความสูงต่ำอะไรของเราเอง แต่ถ้าเราปรับเป็น in place false อ่ะมันจะมาพร้อมกับความสูงความต่ำ ในตอนต้นคลิปเนี่ยผมก็ลอง running แบบ in place true นะครับ อ่าลองปรับเป็น false ว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ ต่อมาก็ลองเป็น dancing like Michael Jackson เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาก็เป็น prompt backflip เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าจะต่างกับ in place true ขนาดไหนนะครับ ก่อนที่จะไปชมผลลัพธ์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยนะครับ
สำหรับใครที่ต้องการทำงานวิดีโอโฆษณา Storyboard Production เราคิดและถ่ายทำงานโฆษณามาแล้วมากมายหลากหลายกลุ่มสินค้า ทั้งวิดีโอแนวนอน วิดีโอแนวตั้ง วิดีโอเพลงสำหรับงานวิดีโอโฆษณา หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Line Official at storyboard dot co dot th ค่ะ
โอเคครับ มาดูที่ running นะครับ แบบ in place false อ่ะเห็นไหมตัวละครเหมือนจะมีพื้นแล้วก็วิ่งมาข้างหน้าได้นั่นเองนะครับ อ่า ส่วน dancing like Michael Jackson ปึ๊บเนาะมีเห็นไหมสังเกตว่าเป็น movement แบบเหมือนมีพื้นยืนอยู่แล้วก็วิ่งมาอะไรอย่างนี้เลยนะครับมาส่วนในเรื่องของการเต้นเนี่ยอาจจะต้องแบบ prompt หลาย ๆ แบบนะครับ อาจจะได้ที่ถูกใจนะครับ อ่า แล้วก็ต่อมาก็เป็น back flip อ่า back flip ก็กระโดดแล้วก็ตัวขวานี่คือนอนไปเลย <laughs> ครับผม อันนี้จะไม่ต่างกันกับ in place two มากนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก back flip เนี่ยมัน flip มาใช่ไหมก็ยืนอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ อ่า อันนี้ก็เห็นความต่างในเรื่องของการเต้นการวิ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วแต่การประยุกต์ใช้นะครับ ถ้าใช้แบบทั่วไปก็คือใช้เป็น in place false ได้เลยนะครับ อ่า หรือว่าถ้าเน้นการใช้งานปรับแต่งเป็นหลักเนี่ย ก็เน้นไปที่ in place true นะครับ แล้วก็โหลดเป็นไฟล์ เอฟ บี เอ็กซ์ ไปใช้บนโปรแกรม ทรี ดี นั่นเองนะครับ อ่า โอเค ก็ใช้ได้นะครับสำหรับการสร้าง ทรี ดี Motion จากข้อความนะครับ โอเคครับ มาลองกันที่ฟีเจอร์ Video Gen กันนะครับผม อ่า ก็ Video Gen ก็คือโหมดที่เปลี่ยน ทรี ดี Motion ของเราเนี่ยกลายเป็นวิดีโอนั่นเองนะครับ อ่า ผมจะสร้าง ท รี ดี Motion ออกมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พิมพ์ prompt ผมพิมพ์เป็น walking ธรรมดาแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครบอท ตรงนี้เลือก true หรือ false ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว ท รี ดี Motion walking ที่ผมสร้างมาเนาะ อ่า ก็จะเห็นได้ว่าเดินแบบปกติเลย ใช้ได้ ส่วนตัวด้านขวานี่แบบเดินย่องๆ แปลกๆ เหมือนจะถือของอะไรอยู่ด้วย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวด้านซ้ายเนี่ยให้เป็นวิดีโอนะครับ ให้เพื่อนเลือกมาที่ เอ็ม วัน Video Gen ครับ ซึ่ง prompt เนี่ยก็แนะนำให้พิมพ์เป็นลักษณะของตัวละคร เพราะว่ามันจะอ้างอิงจาก motion ที่เราสร้างเป็นหลักนะครับ อ่ะ prompt ผมก็จะเป็น man wearing a black costume นะครับผมก็คือผู้ชายใส่ชุดสีดำนะครับ ส่วนสไตล์เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้เป็น digital art หรือว่าเป็นอนิเมะ ผมจะให้มันเป็นอนิเมะแล้วกันเนาะ ก็ใส่เป็นเลขหนึ่งได้เลยนะครับ แล้วกดส่ง ซึ่งฟีเจอร์นี้ยังเป็นอยู่ในระหว่างการทดลองของทาง Mootion เอ ไอ อยู่นะครับ อ่า ซึ่งก็อาจจะออกมาแบบแปลกๆเพี้ยนๆบ้างนิดนึงนะครับ อ่า แต่ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นของทาง Mootion นั่นเองนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยก็สามารถพัฒนาไปวิดีโอแล้วก็เน้นไปที่ motion ที่เราต้องการได้นะครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดที่น่าสนใจนะครับ อาจจะสังเกตได้ว่าแบบจะหน้าตาจะยุกยิกแปลกๆนิดนึงนะครับ ซึ่ง Mootion เนี่ยก็หลังจากที่ลองใช้งานกันแล้วเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเดินตีลังกาเต้นอะไรเงี้ย ถ้านับในเรื่องของการพิมพ์ prompt เนี่ย ก็ค่อนข้างออกมาแม่นยำ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือสร้างมาได้เร็วมาก ก็รอไม่นานเลยประมาณแบบไม่เกินนาทีอ่ะก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมี character ให้เลือกด้วยนะครับ อ่า ไม่ใช่การสร้างแบบเป็นตัวโมเดลอย่างเดียวนะครับ อ่า พอเราสร้างเป็นโมเดลอย่างเดียวแล้วเนี่ย มันจะเหมือนกับว่าเราต้องเอาไปทำอะไรต่อนะครับ แต่พอมันเป็นสร้างแล้วแบบมี character ให้เลือกเนี่ย มันทำให้ เอ ไอ ตัวนี้น่าใช้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเป็นไปได้ว่าจะมี character ให้เลือกอีกเยอะนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไป rigging ในโปรแกรม ท รี ดี อื่นแยกนะครับผม ก็คิดเล่นๆนะครับ ก็ในอนาคตเนี่ยอาจจะมี character ให้เราแบบออกแบบเองอะไรเงี้ย แล้วก็ save เป็น preset ของตัวเอง แล้วก็สร้างเป็น motion ที่เราต้องการได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโหมดที่สะดวกดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง motion ด้วยข้อความออกมาปั๊บเนี่ย แล้วก็เลือก character ที่เราต้องการ แล้วก็นำไปใช้งานได้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับ หรือจะนำ motion ของเราเนี่ยที่สร้างออกมาปั๊บเนี่ยไปใส่ในฟีเจอร์ Video Gen หรือว่า Motion to Video ต่อนะครับ กลายเป็นฉากวิดีโอต่างๆขึ้นมานะครับผมในอนาคตเนี่ยก็แค่คิดก็สนุกแล้วนะครับสำหรับ เอ ไอ ตัวนี้นะครับ Text to Motion จาก Mootion เอ ไอ นั่นเอง ยังไงเพื่อนๆก็สามารถไปลองใช้กันได้นะครับสำหรับ Mootion เอ ไอ เนาะในอนาคตเนี่ยก็จะมี ยู ไอ หน้าเว็บไซต์ให้ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นกว่านี้นะครับ เพื่อนๆไปลองใช้แล้วมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงมาที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมอ่าแล้วอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ การสร้างวิดีโอคอนเทนต์นะครับ ฝากติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับผมอ่าแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
สำหรับใครที่ต้องการทำงานวิดีโอโฆษณา Storyboard Production เราคิดและถ่ายทำงานโฆษณามาแล้วมากมายหลากหลายกลุ่มสินค้า ทั้งวิดีโอแนวนอน วิดีโอแนวตั้ง วิดีโอเพลงสำหรับงานวิดีโอโฆษณา หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Line Official at storyboard dot co dot th ค่ะ